อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีสี่ท่านครับผมวันนี้ก็อยู่ผมครับ ช่องบอเบียร์ดั้มซิ่งครับนี่เจอกันครับอู่ปลาเหลาครับเจริญทรัพย์นะครับผม ก็ตอนนี้ก็รถเกี่ยวเข้ามาเสริมทัพอยู่ประมาณหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกคันครับหกคันครับวันนี้ น่าจะมีคันที่เจ็ดเข้ามาครับรอชมกันไปเรื่อยๆครับ เอา โอ้ยสูว่าก็ถือกล่องให้หนังกันซองงองแงงเงิน เปียกุญแจมาถอดรถแล้วนะ
จักสิเริ่มต้นหมดได้ดี
ใช่ว่าไปเผาผี
จะติไปเห็นบ่ใส่เสียดำกำลังมา
สุดเผาผีมึงสุดนี่ก็ได้เงินสี่ห้าพันโอ้ยดากแม่โอ้ย ยัง
สามหมื่นแปด
ยัง
แรงของสามร้อยสิบห้า หัวสิบแรง
ใช่เลย บ่แพงหรอก ชะลอวันนี้ไปไหนเนี่ย
โอ้โหกำลังตื่น
หาเงินไปกูเลยกูวิ่งกันตรงหวดเดี๋ยวมึงคุยเดียวปั๊มล่มอยู่
เรื่องตื่นเมื่อกี้แล้วยืมแล้วก็แล้วต้นต้องเกิดแล้ว
สร้างแหวะ
รถไข่เกี่ยวเขาบ่ได้ รถไข่เกี่ยวเขาบ่ได้มันสิได้บ่เงิน
ว่าบอกว่าบางสิบอก ฮะ
เอ้า กูไม่ได้ว่าได้ล่ะมึงเป็นคนละครึ่งกูเอาส่วนล่างกันได้แสนหนึ่งคนมึงเอาแบ่งครึ่งกันเลยเอาไปละ
ว่าถือรถมาเขาบอกกันเลย
เอาครับ ตอนนี้ที่แบ่งแยกทีมครับผู้หนึ่งเจียวทั้งผู้หนึ่งเจียวทั้งล่างเอา
มึงนี่ละคน
จักใดว่ามูนี่ว่า
ไปเบิ่งเอาออกขึ้นไหนก่อนมึง
โอ้ยผู้สู้นี่
เดี๋ยวสิ้นเดือนมันว่ะ ไม่ได้ว่าเกี่ยวของไปไหนกันทีเดียว
สิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจ
โอ้
อ๋อมันมันมีคนพาเหตุอยู่ ไม่นานหรอก
ไม่นานหรอก
ไม่นาน
ว่ากูได้ไปจำท่องเด้อเว้ยกำลังไปไทยมา
เดี๋ยว
นี่เมีย
เดี๋ยว
กำลังไปไทยมาเมียมันคิวมัน
เวลาเราพี่น้องหาบาทครับนี่
ต้องหาหมอไว้ก่อนเอาหมอเดียวเลย
มึงจะบอกได้ว่าเงินบ่ได้เขียนสัญญา
คลิปกูก็มีนะมึง
เอ้า ไข่โอนให้อยู่ได้ละแสนสองเนาะ
โอนให้เจ้าได้เนาะเจ้าโอนไปไหนก็ไม่รู้นะ
ยืดเลาะถังสุดละ
ว่าข่อยยืมไม่ได้เจ้าไม่ได้โอนให้ข่อยข่อยโอนให้เจ้าได้ล่ะเจ้าจะได้ยืมข่อยแล้วบัดนี้
โอ้ยเก่า
โอ้
ไหน
ระดับเท่าแก่ครับ
แล้วไปไว้ไงนี่มันมันจะเป็นเยี่ยมงามบ่ดีหน่อย
มันสิว่าอันนี้แม่ลุงข่อยว่าไว้นี่บ่ดีแค่ถังนี่ไว้ขี่เรื่องกันคือพ่นกินลี่นี่
เอาไปดูครับการวางแผนครับ
ว่าบ่แม่นรถ
รถสับเปลือนี่โอ้
นี่แท่นถังนี่ไหมให้มันยืนคู่กันนี่ไหม
บ่ยังเอาตอน
อาการน่าจะหนักไปเบิ้งของเขาไมเกอร์
เอาอันเอาบ่บ่ต้องใส่สะพาน
ของข่อยอ้อยเบียร์ผู้สูงมันบ่
อืมทำน้อยๆทำถังน้อยก็ถังมั้ง
บ่บ่มีการจับใส่ยืนหมูยืนแมวแล้วเบียร์แม่นบ่ บ่มีมาเอามาใส่ก่อนบ่มียันลวง
บ้างซื้อมาแล้ว
กูยัน
เดี๋ยวพอจอด
ซ้ำรถบดยุเกอร์มึง เดี๋ยวลูกเราเสียวขึ้นเว้ยล่ะมึง
คือเงินแม่นสามปีมันน้อง
ทำแน่จะลืมเลย
เอา
ไปการปุ๋ยมา
ดูระบบช่วงเช้าครับนี่ เป็นไงมาไงครับอู้
จะได้มีน้ำใส่ปุ๋ยวะ
ห่วยหน้าบ่หน้าสิเบิดดอกก็ได้เด้
อุปกรณ์ก็
เอาหมอน้ำมันต้องอยู่เส้นเตอร์วะเนี่ย
ลุงตุงนังครับ
ได้ ลื้อตัวนี้เนาะว่างระบบตัวนี้มันเลี้ยวกัน
หมอน้ำใหญ่เหรอหมอน้ำใหญ่
เป็นเครื่องไว้เฮ็ดจังได
แผ่นเครื่องนะ
เราว่าเห็นเครื่องมันต้องเฮ็ดพร้อมช่วงล่างเลย ก็ต้อง
มันหักเบิดเนาะ
หาเงินไปซื้อลูกรถเลยกัน
เอามือสองกันไหนมั้ง บ่เปลือง
อุ้ยมือสองมันเบิดขึ้นน้อยให้มันเบิดหลายๆเลยมั้ยมันตั้งงบไปแสนหนึ่งพุ่นน่ะ
โอ้
โอ้หา
เมียนบ่
มีเงินสองบ่มือสองก็ได้
นี่
หมื่นเดียวนึงนี่สอมเบิดคันที่จะได้ทีเดียว
สองหมื่นเดียว
เมื่อเดียวกูบ่เกี่ยวเขาแล้วกูยิ่งไปท้าทายได้มึงนี่แล้ว
กันมึงเกี่ยวอะไรวะนี่
ท้าทายมึงเป็นหมื่นเนี่ยแล้ว
เครื่องโคตรมึงมึงอยากจะกูยืมเนาะ
เออ
ไปสตาร์ทกูบ่ติด
ได้ เอามาติดน่ะ เรียกมึงข่อยห่างอีกแล้วนี่
เออเอา
ของใครเขาจะได้จะมาถึงตาบท
นี่อูเราก็ มีอยู่ จะขั้นมาเฮาอูเฮา
มันคือสตาร์ทบ่ยากจักเที่ย
ฮะตอนนี้เขามีจะขั้นมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกขั้นครับหกคัน อาจจะมีคันที่เจ็ดที่แปดเข้ามาครับ
ซื้อมาตัดครับ
รอลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ
นี่ก็ลูกค้ามัดจำแล้วเนาะ
อืมมันจำแล้ว
ลูกค้าขับปาเจโร่มามัดจำ
คันนี้ขายแล้วนะครับ ขายไปแล้ว คันนี้ก็
เชื่อ
กินมัดจำครับ
พบกันได้ครับแต่ว่าเชื่อใจกันบ่ได้ครับงานเอา คุยกันได้ครับ
ของแท้เลยครับคันนี้
นี่รถป๋าลงครับ
เอา ทีมงานก็ ซื้อรถมานำกันจะได้สิผิดกันแล้วเนาะลูกพี่เฮานี่ ผู้หนึ่งเสียวกันช่วงล่างผู้หนึ่งเสียวทอนเทิงมาสั่น
ไม่กูแบงมุ่นแล้วมึงมาใส่ดีกูกูแบงมุ่นเลยเดี๋ยว
เวลามันต้องกลับมาถึงเมื่อเรากัน
อ่ะเกิดเกิดเกิดเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวกูจะได้เบิ้งอาจารย์มา ก่อน ก่อนมันลงมา
นะ
ดึงมาต้นลงก่อน แล้วก็โทษ รับเรื่องก่อนดึงมาต้นลงไปครับ
ของเจ้าของเจ้าได้เลิกกันมาเมื่อใด
โอ้มันขับมาบ่
รอท่านเลย
เราได้เลิก
เออสิบสองรอ
ขับมันก็ต้องวนไปหุ่นหรอมันยังไงบ้าง
เออ
อ่ะก็แล้วแต่มึงว่ามึงกันยังไหมป่ะ ก็ไปขับมาป่ะ
มึงสิมึงรัดไม่ได้ก็รัดมา
เออ
ขับมาอย่างขับมาจอดเลย
จอดนี่จอดล่างดีๆ
เกะกะเกะกะ
เอามึงจะไปล่างนะจะไหนก็ลูกเราให้เอามาล่างนี่
ล่างนี่ก็ได้นี่มันไก่สายน้ำ
เออไปเอามา
เดี๋ยวมือจังล้างนี่ของล้าง
เอามาจอดไว้ไป
มันยันเขาเอาคลิปมันเฮีย
ไปไปขับมาเออ
โอ้
มึงไก่เมียงมาล่างมึงจะไปถ่ายคลิปเมียงมึงอีกจังเว้นน่ะ
เออมึงไปเผาศพเดี๋ยวกูล้างกับเมียมึงก็ได้ดอก
สายมัน สายสายมันสายมันบ่บ่อย
เอาเลยนี่
ไม่
โอ้เงินหลายวะเอา
มึงมาใส่หนีกูมีมาพื้นเอา
เอาข่อยยืมเจ้าแบบทำพอได้
ลองมึง กู กูตัดช่วงล่างมึงขายหรอกตัดเกียงมึงขาย
เพราะว่าเจ้าซื้อเอาดีกว่าไหมเจ้าถ่ายคลิปขึ้นก็ข่อยวะ
เอา
มามามากูมาซื้อ
เอาว่า
มาดูสับเปลือครับ
เอาเอาบ่ละเออ
สับเปลือจะขับโชว์เองครับ
เดี๋ยวอีกแสนนึงเดี๋ยวกูใส่หนีมึงทีหลังเดี๋ยวกูซื้อเอาเองใจปะ
รอบนี้ เออเนาะเนาะเกี่ยวเขา
เออ
ถ่ายคลิปขึ้นก็ข่อยไหม
แล้วไปแล้ว
เกี่ยวเกี่ยวก็แล้วเดี๋ยวกูจ่ายมึงเอาวะ ทำแม่งกันนี่ล่ะ แต่แรงครับก็ได้กันนี่
กูขายลูกหวย
นี่ โป้งเดียวครับ เครื่องติดง่ายครับ สับเปลือขับได้ครับนี่ เดี๋ยว
เอาคุณว่ากันอยู่
เออ
เรื่องแรก
เนี่ยต้องกันเลยยิงอ่ะ
เออทำแม่งเหรอ
เราเริ่มมันแตกครับมันเดินไม่นิ่มครับ ไป
ไม่ขาย
โดนเลย
มัน
เปลี่ยนแล้ว
<laughs>
ไม่ไม่
มันจะทาวะนี่เก้อ เอา สับเปลือถ้าไม่รวยก็เจ๊งเลยครับงานนี้ผมว่านะ <laughs> ลูกพี่กับลูกน้องซื้อรถมาเท่ากันสิแบ่งครึ่งกันเหรอพี่น้องเอ้ย แต่ยังว่ากันว่า เสี่ยดมนี่เจ้าช่วงล่างครับสับเปลือเจ้าข้างบนครับคนละแสนมาสัน <laughs> เอออ่ะแต่ทำไงได้ครับน้องมันขยันครับก็จัดไปครับ ว้าว มุนเบิดเลือดจับมุนเบิด เนี่ยไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ ถอยถอยอีกถอยจะหน่อย ถอยจะหน่อย นั่นน่ะ แก้วครับนี่ โอ้
มาแล้วมาแล้วตั้งเล็กแล้ว ได้เล็กแล้ว ได้ข้ามผมกันบ่
บอ อะ สุดจัดครับโอเคครับเราชมคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับสวัสดีครับ